สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปดองดองคลิปก็มาอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะมาเล่าเรื่องการล่องเรือสำราญนั่นเองค่ะ และก็จะมารีวิวห้องพักบนเรือสำราญค่ะเมื่อรอบที่แล้วนะคะ เราก็รีวิวห้องพักบนเรือสำราญในเครือ Celebrity ไปแล้วนะคะ รอบนี้นะคะออนจะเอาห้องพักบนเรือสำราญอีกลำหนึ่งมาให้ชมกันนะคะ ซึ่งห้องพักบนเรือสำราญลำนี้นะคะเขามีชื่อว่า Norwegian Jewel นั่นเองค่ะ ไปค่ะไปดูห้องพักบนเรือสำราญลำนี้กันนะคะ ห้องพักบนเรือสำราญลำนี้นะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศบนเรือสำราญนั่นเองค่ะ เราล่องมายัง阿拉สกานะคะ แล้วก็เขาก็จะมาจอดที่阿拉สกาในตาม plan ของเขาว่าเขาจะไปเมืองไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วให้เราลงเพื่อไปชมบรรยากาศในเมืองเมืองนั้นนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปนานแล้วค่ะ เป็นคลิปดองนะคะ ก็เพิ่งจะเอามาลงให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้นะคะ เรามาขึ้นเรือที่ประเทศอเมริกา แล้วก็ล่องไปยังโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็แวะ阿拉สกาก่อนนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเรือมาจอด2ลำนะคะ เป็นเรือสำราญเรือที่เรานั่งมาเป็นเรือเล็กนะคะ อีกเรือลำหนึ่งก็คือไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ไปคนละเส้นทางนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขามาจอดที่เดียวกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราต้องนั่งกระเช้าขึ้นมาเพื่อจะมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็มานั่งรถรางแบบนี้นะคะ เพื่อจะดูบรรยากาศด้านบนนะคะ ด้านบนนี้นะคะที่เราขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราขึ้นมาดู ต้นไม้แล้วก็ผลไม้ที่หายากนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนกลับก็นั่ง cable car แบบนี้เลยนะคะ กลับลงไปค่ะทริปนี้นะคะก็จะมีกระเช้า 2 เส้นทางนะคะ กระเช้าสีแดงนะคะ เราต้องจ่ายตังค์นะคะ ส่วนกระเช้าสีเขียวที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือสามารถนั่งออกไปได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะพอเรานั่งกระเช้าสีเขียวออกไปแล้วนะคะเราก็นั่งกลับมาที่เดิมแล้วก็ไปขึ้นเรือแล้วเรือก็จะล่องไปยังเมืองต่างๆต่อนั่นเองนะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศตอนเรือล่องมาฝากนั่นเองนะคะ ก็ถามว่าหนาวไหมหนาวนะคะ เนื่องจากทุกคนจะเห็นหิมะใช่ไหมคะหิมะจะปกคลุมอยู่บนภูเขาเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งก็คือหนาวค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ ตอนนี้ที่เราถ่ายนะคะ เราถ่ายจากในห้องนอนเรานะคะ มันก็เลยจะไม่หนาวนั่นเองค่ะทุกคนเอาจริงๆนะคะ ทุกคนก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะได้มาเยือน阿拉สกาแล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยค่ะ阿拉สการู้จักแต่ที่เขาเรียกปู阿拉สกาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่า阿拉สกาอยู่ที่ไหนอยู่ประเทศอะไรนะคะ จนมาวันนี้นะคะเพิ่งจะรู้นะคะว่า阿拉สกาอยู่ที่อเมริกานั่นเองนะคะแล้วก็ต้องนั่งเรือเข้ามาแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่ล่องเรือแบบออนแบบนี้ก็คือสามารถบินไปลงที่阿拉สกาได้เลยนะคะ ก็เพิ่งเคยเที่ยวที่阿拉สกาครั้งแรกในชีวิตนั่นเองหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ